ก็ขอสวัสดี มวลมิตร ญาติธรรม ผู้ที่ร่วมกิจกรรมทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมพลตำรวจตรีจรูญนนทอง ในฐานะหัวหน้าสมาคม ตำรวจขอนแก่นประธานชมรมผู้ทรงวุฒิตำรวจภาคสี่ รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมในการทำ เจ้ารุ่นปิดตารุ่นเจ้าสัวพันล้านครั้งนี้เพื่อ ทนุบำรุงพุทธศาสนาและนอกจากนั้นก็ยังช่วยเหลือกิจกรรมของสมาคมตำรวจ ขอนแก่นที่มีแต่ผู้ที่สูงวัยสูงอายุ เกษียณแล้วเพื่อให้ท่านได้มีความสุขในการครองชีวิตจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่นี้กิจกรรมต่างๆของชมรมได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดในการดูแลคนที่แก่คนที่เจ็บและคนที่ตายของตำรวจ ก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านทุกคนที่ได้ให้ความกรุณาในการจัดสร้าง พระปิดตาเจ้าสัวพันล้านซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ หลวงปู่ศิลาแห่งกาฬสินธุ์แห่งนี้ซึ่งท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับชาติระดับประเทศท่านใดที่ได้มีโอกาสได้มีพระองค์นี้ติดไว้จะเป็นมงคลแก่ชีวิต โดยเฉพาะด้านหลังเป็นตาของตำรวจซึ่งซึ่งเป็นตาที่หายากมากในการทำครั้งนี้ซึ่งที่สำคัญก็คือท่านใส่ไปหรือพกไว้แล้วหรือติดตัวไว้แล้วเนี่ยจะเกิดความสุขความเจริญเดินทางก็แคล้วคลาดปลอดภัย ทำกิจการสิ่งใดก็จะร่ำรวยตามชื่อเจ้าสัวพันล้านครับ
จรูญนนทองนะครับหัวหน้าสมาคมตำรวจขอนแก่นสาขาขอนแก่นนะครับจุดเทียนจุดธูปเบิกภูมิบวงสรวงนะครับ เจ้าหน้าที่ย่ำคลองนะครับ
พิธีบวงสรวงพุทธาภิเษก พระปิดตา รุ่นเจ้าสัว พันล้านฮะ
นะโมยังยังสา มิ นะโม นะโม ยังสา มิ นะโม นะโมยังสา มิ นะสิวังพรหมา พระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่สังขาตังโลกาวิทูโอมังคีโอภาวายโยอาโปธรณีสมตะมหาฤาษีบุญญมหาบารมีของกาลเทวินสิทธิบุญญกาลเทวินฤาษี มหาบารมีแห่งเหล่ามหานาคทั้งสี่ตระกูล ตลอดจนเหล่าเทพเทวดาเจ้าบ้านเจ้าเมืองมเหสักกลับเมือง และทุกภพภูมิที่สถิตณมณฑลพิธีแห่งนี้องค์การพินทุนาหังแห่งองค์การธรณีสารเปิดทิศทางในการประกอบพิธีเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ให้สำเร็จเป็นประกาศสิทธิ์นำชัยทุกประการ ก็ข้าเถิน ผืนแผ่นดินแห่งนี้ย่อมประจักษ์ได้ว่าหนาแน่นถึง สองแสนสี่หมื่น โยชน์เหนือที่ถึง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แปดร้อยแปดสิบสี่ อำเภอ แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ตำบล ทรงมีพระมหากษัตริย์แห่งพระราชวงศ์จักรีไทยทรงสถิตเป็นพระมิ่งขวัญ ผืนแผ่นดินแห่งนี้ยังมีพระพุทธศาสนาอันมีหลักธรรมคำสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงน้ำใจของประชาชน ดินแดนแห่งนี้จึงมีชื่อเรียกว่าพระราชอาณาจักรไทยอันศักดิ์สิทธิ์ร่มเย็นมีชื่อในประวัติศาสตร์นานนับพันปี ด้วยประการฉะนี้ สุ นันตุ ปนโต เย เทวา สังฆาสมากตานุรา
เข้าได้ทั้งสองทางสองฝั่งเลยนะครับ ประธานร่วมในพิธีเรียนเชิญนะครับ ฝั่งซ้ายโปรยได้เลยนะครับ
ครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะท่านออกมารับลูกศิษย์ลูกหานะครับ
ต่อไปให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรเด้อ ในขณะที่องค์หลวงปู่ ได้อธิษฐานจิตวัตถุมงคลก็ให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ น้อมเอาพรอันเป็นมงคลนั้นเป็นลำดับต่อไป สมันตา จักวา เรสุ อันตรา
หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
คัจฉันโตเท วตา
อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล
สัทธัมมัง มุนิราช
พระปิดตา
สังสุนันโต
ผงจินดามณีนะครับเจ้าสัวพันล้าน
สัคโม คทั
จัดสร้างโดยสมาคมตำรวจ
ง สักเค
ขอนแก่น
กาเมจโรเป กิริเส คระตเตจันนริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคณเนเควัตุ มิเค เต ภุมมาจยันตุเทวา ธา ระเวสเมยคาคันปนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนัง สา ทโวเมสุนัน ตุ ธรรมสวนกโร
อ้าว
ยัมปทันตาธรรมสวนกโร
อ๋อนึกว่า
อายัมปทันตา ธรรมสวนก โร อายัมปทัน ตา สวรโนปตเวภะโสกันตังนมั สามิหเรสวรรณังปทวีปภาสังกยากุณตาวิหเรมุนิวสังเยพระมนาเวตกุสา
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับนะหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
ยันตุนมาตุโพธานังนมาตุโพธิยานโมวิโมตานังนโมวิโมติยาอิมังโสปริตัง
หลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือ กาฬสินธุ์นะครับนะท่าน นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกพระปิดตา
โมโรจรติเยสมาเมตยัญจันกุมาเอกราชาเนสวันโนปทเวปภาโสตังตังนมาสา
ผงจินดามณีเจ้าสัวพันล้านนะครับ หลังจากที่ ได้ประกอบพิธีบวงสรวงไปแล้วนะครับ
ปทเวปภาสังกยาจโกตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวนะกุสาปทัมเมเตเมนะโมเตจะมังคารัยันตุนมาตุพุทธานังนมาตุโพธิยานโมวิโมตานังนโมวิโมติยาอิมังโส ทันตวะโมโลวาสมกาปเย ติชยันโตโพธิยาโมเรสังกยานังอาทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยันตุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกันตวานรพันตเต ปทากิเน